ในขณะเดียวกันก็ วันนี้ก็มีการร้องเรียนกล่าวหานะครับร้องเรียนร้องเรียนร้องเรียนกับกกตคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะในนี่ผู้สมัครบัญชีรายชื่อของพรรค พลังประชารัฐได้ตรวจพบข้อมูลที่เชื่อว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนอยู่จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นหุ้นละ ห้า บาท คุณเรืองไกรแกไปตรวจยังไง ไอ ที วี มันก็ไม่มีอยู่แล้วนะ <laughs> สถานีโทรทัศน์เดิมเนี่ยนะครับสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี แล้วเขาก็ยุบเลิกไปแล้วก็จนมากระทั่งเป็นไทย พี บี เอส ปัจจุบันนี้คือมาจาก ไอ ที วี แต่ว่าความเป็นบริษัทของ ไอ ที วี จำกัดมหาชนเนี่ยยังคงมีสถานะอยู่เป็นปัจจุบันนะครับและก็ยังระบุวัตถุประสงค์ว่าประกอบกิจการเผยแพร่ กิจการโทรทัศน์อะไรต่างๆเหล่านี้คุณเรืองไกรไปตรวจเจอว่าคุณพิธาถือหุ้นอยู่ สี่หมื่นสองพัน หุ้น นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่ามันมันข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร นะครับคุณเรืองไกรบอกบริษัท ไอ ที วี ยังคงประกอบกิจการยังมีผล ประกอบกิจการยังมี ผลกำไรอยู่ นะครับถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็เลยไปยื่นให้กกต.ได้ตรวจสอบถึงการเป็นคนที่ จะขาดคุณสมบัติของคุณพิธาหรือไม่ในการเป็นสสในช่วงที่ผ่านมาย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หกสอง นะ เอออันนี้ก็ต้องรอดูว่ากกต.จะว่าอย่างไรเป็นการตรวจสอบนะครับข้อมูลที่คุณเรืองไกรสอบพบและไปร้องให้กกต.กกต.ตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไป นะครับส่วนคุณศรีสุวรรณก็ไปตามนัดหมายวันนี้นัดนักข่าวว่าจะไปร้องต่อกกต.นะครับให้สอบสวนกรณีที่ผู้ทำบัตรส่วนลดพรรคสีส้มแจกจ่ายให้กับลูกค้าที่ใช้บริการซื้อขายสินค้าโดยการ จัดทำรหัสโค้ดเป็นส่วนลดให้ซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจเป็นการช่วยหาเสียงให้กับพรรคซึ่งการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายการให้หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ซึ่งผลประโยชน์อื่นใดที่อาจคำนวณเป็นเงินได้หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองได้ นะครับซึ่งการทำบัตรส่วนลดหาเสียงดังกล่าวเป็นหน้าที่กกต.ที่จะต้องดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าพรรคดังกล่าวจัดทำขึ้นหรือมีผู้หวังดีจัดทำขึ้นนั้นถือว่ามีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ คุณศรีสุวรรณไปร้องคราวนี้เนี่ยร้องให้กกต.สอบว่าพรรคทำหรือเปล่าหรือว่าพรรคไม่ได้ทำแต่มีคนไปทำนะครับถ้าคนไปทำแบบนี้ก็แปลว่ามันจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองและเมื่อยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายของพรรคการเมืองหรือผู้สมัคร ก็จะต้องระบุให้ชัดเจนว่าเนี่ยที่ทำแบบนี้นะครับได้ยื่นแสดงบัญชีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วหรือไม่ นะครับถ้าไม่ยื่น คุณศรีสุวรรณก็คิดว่าจะร้องต่อถ้ายื่นก็จะแปลว่านี่ไงแสดงว่าทำแสดงว่าคือยื่นก็มีปัญหาไม่ยื่นก็มีปัญหาพูดง่ายๆนะคุณศรีสุวรรณแกวางกลับไว้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับที่มีการไปร้องกันนะครับ